เฮียเติมลูก
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับผม
ไม่ทันใจกูเลย
Game Thailand นะครับมันอยู่ใน Game H1Z1 นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน
ไป
ไอ้เหี้ยกูฆ่า6ตัวเองเหรอวะ ตอนนี้เราอยู่ในทีม2นะครับผมเหลืออยู่6คนนะครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่1กันไหมครับผม
ไป Game ตามต่อ
รถกูคันไหนเนี่ย
นู่นคันนู้น เฮ้ยรถมึงคันนี้ไอ้เหี้ยที่รถกูปล่อยปล่อยตัดปล่อยปล่อย
รถไหลรถไหล ไม่กลับไปเอาศพตรงนั้นก่อนนะไปกลับไปดูของตรงนั้น
ไปดิ
ก็เราก็มาลุ้นกันนะครับผมจะได้ที่1กันไหมครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับจอห์นชาวไร่ครับจอห์นครับขอเสียงหน่อยครับผม
ครับผมเย็ดไหมครับเงียนอยู่ครับตอนนี้
ไม่ต้องสงสัยนะครับผม
เก็บศพเลย กู cover ให้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีคนปาระเบิด
ขับดูดิขับวนดิขับวนดิ
เอาแม่งก่อน ซ้ายมือหน้าแม่ง ไหนวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ๋ออยู่ตรงหินตรงหินตรงหิน ตาย
B3 B3.
ไอ้เหี้ยมึงโง่จังวะ
ให้รถขี่เองไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้เหลือ4คนแล้วครับ 2-2 นะครับผม มาลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ผมฆ่า6ไอ้จอนฆ่า8นะครับผม
โหด
จอนไปไล่ฆ่ามันดีกว่าปะ
โหด โหดที่เฮียเลย ถามจริงอยู่บ้าน
ปั๊มยาแป๊บ
จอนกูเห็นแล้วจอน
กินข้าวอะไร
NE จอน NE ตามมา
ตอนยา ดีนะ นำเลยนำเลยเฮ้ยน้ำมันหมดเติมน้ำมันแป๊บนึง
มึงตามมาก่อนเถอะไอ้เหี้ย
เป็นอีใช่ปะ
เดี๋ยวเติมมันก่อนแป๊บนึง ปะ
ไป ตามตู้อยู่
มันอยู่ข้างบนนะรถจิ๊บรถจิ๊บ
โอเค
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย หายวะ มึงขับดีๆดิ เอาเจอปะ
ไม่เจอวะ
เหี้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยโน่นโน่นเจอแล้วเจอแล้วเจอเข้าไปในหมอกวะ
ใช่เหรอ
ที่เข้าไปหมอกเออ เฮ้ยเราต้องไปทิศไหนทิศอีใช่ปะ
นี่เรารอดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่คันหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้ากู ตาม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 
ตามเหี้ยรถกูไม่มีจอน
หมวกแตกหมวกแตก เฮ้ยข้างล่างยิงมาวะตรงไหนวะ ข้างล่างยิงมาวะเมื่อกี้
จอนขับรถมารับกูดิ
ขึ้นมา ขึ้นมาด่วน
ไป
น้ำมัน
ข้างหลังว่าหลังหินนะขับไปดิขับไปดิซ้ายมือซ้ายมือ
เนี่ยเหรอ
เออแถวนั้นนะกูว่านะ
ไหนวะ
แม่งไม่เห็นวะ
เออ
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เวรตะไลนี่ก่อนดิ ลงลงลง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หมวกแตกหมวกแตกหมวกแตก เติม
เหี้ยแตกสองรอบแล้วนะไอ้สัส
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
ความยาวความยาวนึง หมวกแตกอะไรสัตว์ความเลือดอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันลำบากจังวะไอ้สัตว์
เวฮะ
ระวังระวังระวังรถพังรถจะพังรถจะพัง แม่เย็ดเอ้ย มึงลงพร้อมกูเลยนะ1 2 3จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว โอ้ย
ไปไปไป
เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
มา
ไป ไป เหลือกี่คนวะเนี่ยสัตว์
สี่มันน่าจะอยู่ในรถคนหนึ่งแล้วก็ ไอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไหนวะ
ขวา
เอาดิเฮีย
ขวาขวาขวา ทางไหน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 เจ็บเจ็บเจ็บ
สวย
ตาย
Do you guys like ever fuck off and won't stop shooting my fucking car?
ตาม ต่อนะอยู่ในแคมป์มีตัวนึงนะอยู่ ในแคมป์
Like honestly, go fuck yourself, you cheeky fucking coons.
ขึ้นมา
เอาแม่งดิสัตว์2 รุม 1ไม่ชนะมึงก็เป็นลามหมาบวชไอ้เหี้ย
นายโอ้ยลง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 
มันอยู่ในแคมป์ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่มีวะ ไม่มีวะในแคมป์นี้ก็ไม่มี ไม่วะ ไม่เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ตาย
สวยกูตาย
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็สำหรับทีม2นะครับผมก็ได้ที่1มานะครับผม เดี๋ยวไปดูศพท่านจอนนี่จบจอนอยู่ไหนวะ จอนมึงตายเหรอ
หลังกูเนี่ยไอ้เหี้ยตายดิก็กูแทงแทนเมื่อกี้
นี่ครับศพท่านจอนนะครับผม <laughs> ก็ได้ที่1ไปนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย จอนบ๊ายบายเลยดิ
บ๊ายบายครับฝันดีครับผม